สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครลูกค้านะครับ EP 2 นะ ตัวละครตัวนี้นะครับ ขอเรียกว่านิวแล้วกันนะครับผมเพราะชื่อนิวพอดีเลยนะรอบก่อนเนี่ยแอด test แจเขียวถูกไหมซึ่งรอบเนี้ยคือใช่มันทำของน้อยกว่าครับผมด้วยตามงบที่เขาว่านะ แต่ก็คือแจเขียวยังไงชิวก็ลงผ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ test ให้ได้มีประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยรอบก่อนเนี่ยของคุณพี่เองก็ลำบากเนี่ยแอดลองไป test ดันปีกดันผ่านเหมือนกันนะดันผ่านเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อัดเอาไว้นะครับผมรอบนี้ก็เลยว่าเอาเป็นดันมาตรฐานกันดีกว่าว่ามันจะจบในเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะรอบนี้นะครับเราจะมาลงเป็นบอลส้มแล้วกันนะครับเราจะมาลงเป็นบอลส้มแล้วกันถือว่าเป็นดันมาตรฐานของช่องนี้เลยแหละนะบอลส้มนะครับอ่ะของประมาณนี้นะครับเลเวล181นะมันจะจบกี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวแอดลงให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายคลิปนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม ประมาณ 14 นาทีครึ่งนะ ตีว่า 15 นาทีก็ได้นะครับ เผื่อว่าลงช้ากว่า หรือว่ายังไงเนาะ ทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งตรงที่ แอดยังไม่ได้ทำสมุดนะครับ ก็ เนาะเงินมันเหลือประมาณ 15M ก็ไม่พอแล้วนะครับผม จริงๆมันพอแหละ แต่ว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่มีเงินไปลงดัน นะครับ แล้วก็ปีกก็ยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ก็ฝากเจ้าของ ID ไปทำต่อด้วยแล้วกันนะ ส่วนทำปีกทำสมุดเนี่ยแอดทำไว้ใน สอนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปในอะไรนะ ลองเปิดหาดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็รูนครับผม รูนดูดเลือดนะครับ เรียนไว้ขั้นหนึ่ง นะครับผม แต้ม AP เนี่ย ถ้า ไม่ได้ฟาร์มเองเนี่ย มันจะต้องซื้อซึ่ง100แต้มเนี่ยตกอยู่ประมาณ 10M นะครับผม มันก็เลยแบบดูจะมากเกินไปนะก็เลยแบบทำตั้งไว้1ขั้นเพราะว่าชิลมันอึดมากนะครับชิลมันอึดมากถึงจะมีดูดเลือดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มีปัญหาครับผมเนี่ยโชว์ให้ดูเลย 1% นะไม่มีปัญหาแต่ว่าแนะนำนะให้เจ้าของไปทำให้มันเป็นเลเวล3นะครับผมเป็นเลเวล3ก่อนเลยเพื่อที่จะได้มาตรฐานที่สุดนะครับแล้วก็ ทำ rune max rate ต่อเลยนะครับ หลังจากที่อันนี้เสร็จก็เป็น rune max rate นะครับผมหลังจาก rune max rate ก็เป็น rune sword amp นะหลังจาก rune sword amp ก็เป็น rune crit damage นะครับแล้วก็ rune attack ประมาณนี้ แล้วก็ skill ครับผม skill เนี่ยเรียนหมดแล้วแอดไม่เรียน skill เดียวคือ Rising Shot นะครับเพราะว่า ตัวหลักก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ Rising Shot แล้วก็ skill เนี่ยก็อัพ combo skill ชุดที่เอาไว้ซอยบอสเนี่ยหรือว่าเอาไว้ PVP เนี่ยแอดอัปเดตเป็น combo skill นี้แล้วเหมือนกันนะครับก็จริงๆตัวใหญ่ก็ใช้ combo นี้สักพักแล้ว นะ พอมาตัวนี้แอดก็เลยตั้งไว้ให้มันเข้ามือ ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างเรียนไว้หมดแล้ว ของใส่ก็ประมาณนี้ครับผม มันลงใจ6 wave ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ต้องสิ่งที่ต้องไปทำต่อเนี่ยก็คือแต้ม craft แหละนะครับเพราะว่า แต้ม craft ยังไม่มีเลยนะครับซึ่งแต้ม craft เนี่ยสำคัญมากนะครับบอกเลยว่าสำคัญมากเดี๋ยวพอคุณเลเวลสูงขึ้นไปกว่านี้คุณจะได้ใช้เยอะมาก นะครับแนะนำ ให้ไปหาแต้ม craft ดูนะครับผม ลองทำดูนะลองทำเองดูก็ได้นะครับผม โอเค นะครับก็ แล้ววันนี้รีวิวตัวลูกค้าครับผม EP 2 ของคุณนิวมีเท่านี้เลย นะครับส่วนถ้าใครสนใจอะไรก็ทัก แชทเพจแอดมาสอบถามดูแล้วกันนะตอนนี้ยังรับแค่เซิร์ฟทีอยู่ครับผมนะตอนนี้ยังรับแค่เซิร์ฟทีอยู่ ถ้าใครแบบ อยู่เซิร์ฟ L เนี่ยแล้วก็มี อะไรดีเขาเรียกว่ามีของนะ มีของเปิดร้านตีบวกหรือว่าตีบวกประดับขายตีของขายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าขายของอะไรก็แล้วแต่แหละอยากจะแบบ มาช่วยแบบว่าเป็น backup ข้างหลังนะครับ backup ข้างหลังสมมุติว่าแอดมีลูกค้าเซิร์ฟ L มาใช่ไหมแอดก็จะส่งไปให้คุณนะ หาของให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นให้คุณหาของไม่แอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีฐานแบบนั้นก็คือแอดก็จะรับเซิร์ฟ L ด้วยนะครับผม เราจะได้แบบ ปลอดภัยเรื่องการโกงไปทั้ง2เซิร์ฟนะครับแต่เซิร์ฟ N เนี่ย คงยากนะครับเซิร์ฟ L เนี่ยอาจจะ ได้อยู่บ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าได้วันไหนเนาะโอเคครับนะ วันนี้ มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน